สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาทำเมนูน้ำพริกปลาร้าปลากระป๋องให้ดูนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่มิ้นใช้นะคะ ก็จะเป็นหอมแขกค่ะ หรือว่าใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ว่าที่บ้านจะมีอะไรนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้เป็นหัวใหญ่หรือหัวเล็กก็ได้นะคะ หั่นบางๆแบบในคลิปเลยค่ะ ใช้ปริมาณ 2 อย่างเท่าๆกันนะคะ แล้วมิ้นก็นำปลาร้าปลาแขยงนะคะ ไปต้มค่ะ ต้มทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วมิ้นก็ตั้งน้ำร้อนเพื่อจะผัดกระเทียมกับหอมแดงค่ะ น้ำมันที่มิ้นใช้น้ำมันที่เหลือจากมิ้นทอดหมู3ชั้นค่ะ เอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ นำหอมแดงกับกระเทียมมาผัดนะคะ แล้วก็ใส่ขมิ้นเกลือชูรสค่ะ 3 อย่างนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ทุกคน ผัดให้หอมก่อนที่จะใส่น้ำพริกลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนตำน้ำพริกนะคะ ใช้เป็นพริกขั่วป่นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปตำให้เข้ากันนะคะ พอตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาผัดรวมกับหอมกระเทียมที่ผัดไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ นำมาผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนกว่าจะหอมเลยนะคะ พอผัดจนหอมแล้วนะคะ มินก็จะนำน้ำปลาร้าที่มินต้มไว้นะคะ มาต้มอีกทีนึงค่ะ ต้มกับน้ำพริกที่เราผัดไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ น้ำพริกสูตรนี้นะคะ มินเจอมาจากคลิปน้องคนนึงค่ะ เขาเป็นคนกะเหรี่ยงค่ะ เขาทำน้ำพริกคือแบบมินเห็นแล้วแบบมินอยากกินมาก มินก็เลยมาทำตามเขานะคะ ก็ออกมาหน้าตาน่ากินอยู่นะคะ เพราะว่าตอนที่เขาทำหน้าตาเขาออกมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน มินทำตามเขาทุกขั้นตอนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงที่มิ้นชิมนะคะ เวลามิ้นชิมนะคะ มิ้นจะไม่ชิมน้ำพริกเพียวๆนะคะ มิ้นจะเอาน้ำพริกเนี่ยมาคลุกกินกับข้าวเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่ารสชาติมันโอเคแล้วหรือยังนะคะ ทุกคน มิ้นจะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก ดีที่มิ้นได้ปลาร้าที่ไม่เค็มค่ะทุกคน เป็นปลาร้าปลาแขยงที่มิ้นต้มทำน้ำพริกบ่อยๆนะคะ จะบอกว่ารสชาติเผ็ดหอมนัวอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคน คลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะ มิ้นจะบอก ข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะทุกคน กินคู่กับลูกเนียงนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะแตงนะคะ มียอดมะกอก แล้วก็มีหมู3ชั้นด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ผักแบบ มินพากไปมินก็กลืนน้ำลายไปนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากๆ มีซุปผักปลังด้วยนะคะ นี่เลย ไปกินข้าวกันเลยนะคะ ทุกคน หิวข้าวแล้วค่ะ มินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ